เฮ้ยทำไมวันนี้อากาศดีจังเลยเนี่ยเฮ้ย แล้วลูกหายไปไหนนี่กับป๊า อุ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย นี่ ไดโนเสาร์ใครทำไดโนเสาร์มาตกไว้ตรงนี้เนี่ย หรือว่าจะมีคน แอบเอามา ซ่อนไว้ตรงนี้อะแล้วหาไม่เจอ <laughs> แม่ได้ละ
มิงมิงมาแล้วจ้า วันนี้ซื้ออะไรกันเลยมีคอนด้วย
อุ้ยหมิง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 ไปได้ของเล่นมาจากไหนอะคะลูก
ร้าน
ร้านเหรออุ้ยทำไมมีตังค์ไปซื้ออะเอาตังค์จากที่ไหนไปซื้อ ตังค์จาก YouTube อุ้ย ป๊าป๊าก็ชอบเหมือนกันนะของเล่นยิ่งเป็นของเล่นที่เป็นไดโนเสาร์ป๊ายิ่งชอบเลยพี่หมิงป๊าป๊าขอเล่นกับพี่หมิงหน่อยได้ไหม โอ้ยดูสิเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะมีแก้วน้ำชาด้วยโอ้ ไหนดูซิมันมีตัวอะไรบ้างป๊าขอดูหน่อย
อย่าดูไปตัดทรายก่อน
อุ้ยเอาทรายเหรอลูกอุ้ยดูมีไทรเซราทอปด้วยโอ้ย ไทรเซราทอปอุ้ยตัวนี้ป๊าชอบมากเลยแต่ตัวที่ป๊าชอบมากที่สุดนะ คือนี่เลยเจ้าหัวไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ ตัวนี้โหดมากเลยนะเพื่อนรู้หรือเปล่าดูฟันเขาสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยแตะไม่ได้เลย เลือดจะออกพี่หมิงดูดเลือดหน่อย อุ้ยหมิงหมิงป่าว่าเรามาเล่นหัวไดโนเสาร์กันดีกว่า
โอ้ แต่ว่าพี่หมิงกับป๋านี่หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย โอ๊ย เฮ้ยพี่หมิงป๋าเล่นอะไรอยู่แม่ขอเล่นด้วยหน่อยสิ พี่หมิงแม่ขอเล่นด้วยหน่อยสิทำไมหมิงหมิงมีไดโนเสาร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะหมิงหมิงแบ่งให้แม่เล่นด้วยได้ไหม
ไม่อ่ะแบ่งแต่ป๋าเล่น
อ้าวแล้วแม่เหรอพี่หมิงแม่ก็เล่นเป็นเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นเป็นแต่ป๊า
ลูกอยากให้ป๊าเล่นบ้างแม่เล่นมาหลายรอบแล้วไปไหนก็ไปเลยไปไป ไป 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 ไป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  ไม่ป้าหายไปไหนเนี่ย ไหนวะเจ๋งหญิง
อ้าวพี่หมิงอ่ะทำไมถึงพูดกับแม่แบบนี้ป้าไม่ชอบเลย ว่าแต่มือป้าจับอะไรมันเป็นคันนะ โอ้โอ้ โอ้มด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  <laughs> ว่าแต่ เอ๊ะ แล้วแม่เดินหายไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ได้แล้วป้าต้องจัดการหมิงหมิงหน่อยละ นี่หมิงหมิง เมื่อกี้หมิงหมิงว่าให้แม่เหรอคะลูก
ก็ใช่ไงแล้วทำไมอ่ะลูกอยากให้ป้าเล่นด้วย
อ้าวแล้วทำไมหนูไม่ให้แม่เขาเล่นด้วย แม่ก็เล่นเป็นเพื่อนหนูได้นี่ลูกไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองแล้วหนูไล่แม่ไปแบบนั้นทำไม
อยากให้มาเล่นด้วย
แต่แม่เขาเสียใจนะลูกลูกรู้หรือเปล่า การที่ลูกไล่แม่เขาแบบนี้มันไม่ดีเลย แม่เขาแค่เป็นห่วงหนูกลัวหนูไม่มีเพื่อนเล่น
พี่หมิงนะพี่หมิงแม่ขอเล่นด้วยแค่นี้ก็ไม่ได้ไดโนเสาร์มีตั้งเยอะตั้งแยะ แม่ก็อยากเล่นบ้างอ่ะให้แต่ป๊าเล่นไม่ให้แม่เล่นด้วยเลยอ่ะ ไปเล่นก็ได้ อะไรอยู่ในกระเป๋าอ่ะ เฮ้ย นี่ไดโนเสาร์ที่เราเจออยู่ข้างนี่นะอยู่ข้างป่าหญ้า เฮ้ย คอยดูนะพี่หมิงพี่หมิงไม่ให้แม่เล่นด้วยใช่ไหมคอยดูแม่จะเสกเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ให้กลายเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่เบ้อเร่อเฮ้ยเหยียบพี่หมิงแบนตะแต่แน่นอน ลูกกันลูกเดี๋ยวเถอะ ทั้งลูกทั้งป้าเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวคอยดูนะ คอยดู ทำไมไดโนเสาร์มันตัวใหญ่ขึ้นมา ขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย ได้แล้วอันนี้เจ้าทีเล็กนี่นะไม่ได้แล้วอ่ะเราอุตส่าห์เสกเขาขึ้นมาเขาจะกินเราหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
หานานนวยนวย
โอ้ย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 พี่หมิงโอ้ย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 พี่หมิง นั่นเจ้าทีเล็กนี่พี่หมิงอุ้ยทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะอุ้ย อุ้ยอย่าบอกนะว่าแม่เอาเจ้าไดโนเสาร์ไปฝังดิน แล้วมันตัวโตขึ้นเหมือนต้นมะม่วงอุ้ยแย่แล้วสิพี่หมิงทำไงดี
วิ่ง
ไปเร็ว
อ้าวแล้วพ่อกับลูกหายไปไหนเนี่ยหรือว่าจะวิ่งหนีเจ้าไดโนเสาร์ที่แม่เสกขึ้นมาให้มันกลายเป็นตัวใหญ่ ต้องใช่แน่นอนเลยอ่ะ สมน้ำหน้าไม่อยากให้แม่เล่นด้วยดีนะนี่นะถ้าเวลามีของเล่นนะต้องรู้จักแบ่งปันกันนะไม่ใช่ว่าจะเก็บไว้เล่นคนเดียวหรือแม่ก็ไม่ให้แม่เล่นด้วยหรือไม่ก็ให้แต่ป๊าเล่นมันไม่ได้มันต้องแบ่งปันกันเล่น เป็นไงล่ะ
ป๋าบอกแล้วใช่ไหมว่าพลังของแม่เนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ลูกว่าแม่ต้องไปเรียนจากอาจารย์คม
อาจารย์คง ป๋าว่านะที่หน้าที่หลังเราอย่าไปพูดกับแม่งั้นนะไม่งั้นนะแม่อาจจะเสกเราให้เป็นมดบ้างก็ได้ยังไงตอนนี้
หมีก็ได้
เล่นไม่ได้แล้วแหละป๋าว่ากลับบ้านกันก่อนดีกว่าแต่ ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าอย่างน้อยมีของเล่นก็อย่าลืมแบ่งปันคนอื่นเขาเล่นด้วยนะ
แบ่งปันแล้วก็แบ่ง
ใช่แบ่งปันไง
เวลาเพื่อนไม่มีรองเท้าแล้วทีนี้เราก็แบ่งให้เพื่อนสองคู่
โอ้ยแล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยโอเคจบกันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ช่อง AmingmingTV นะคะบ๊ายบาย
ด้วยนะ บ๊ายบาย